อาโทโนอะมะมะวาวา แม่งเบียวชิบหายแต่โคตรได้ใจกู รีวิวหลังดูเสือรอบสื่อต้องขอบคุณทางค่ายสหมงคลฟิล์มเลยครับที่เชิญผมไปดูอู้หูคือดีมาก นี่อยากจะเป็นหนังไทยที่ใครหลาย ๆ คนตามหาอยู่ก็เป็นได้ คือหนังเรื่องเสือนี้มันไม่ได้มีดีแค่แอคชั่นกับความมันอย่างเดียวครับ มันทำให้คนในโรงนั่งขำนั่งปรบมือคือแบบ
อุดมการณ์ของเสือฝ้าย ตอนนี้มันกำลังถูกตำแหน่งอเมริกา
อยู่เงี้ยตลอดทั้งเรื่องอ่ะ ผมขอไม่เล่าเนื้อเรื่องนะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว มันเป็นจักรวาลเดียวกันกับขุนพันธ์แต่ไม่จำเป็นต้องดูขุนพันธ์มาก่อนก็ดูเรื่องนี้รู้เรื่อง อ่ะเล่าสั้นๆสักนิดนึงเผื่อมีคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือมันจะมีเสืออยู่สี่คนต้องมาเผชิญหน้ากัน และร่วมมือกันทำภารกิจลอบสังหารนายพล แล้วแต่ละคนเนี่ย character ชัดเจนมาก ฉากต่อสู้ท่องคาถาอาคมเนี่ยมันสะใจกูมาก มีหลากหลายอารมณ์ผสมผสานกันไปได้อย่างลงตัวทุกบทบาททุกตัวละครจริง ๆ มันมีทั้งความเท่ความฮาความบ้าที่หาจากหนังไทยทั่วๆไปไม่ได้ มันมีความพิเศษที่จะต้องเป็นหนังเรื่องนี้แนวนี้เท่านั้นถึงจะทำได้สุดขนาดนี้ จะบอกว่านี่คือหนัง Guardian of the Galaxy เวอร์ชั่นไทยที่มีคาถาอาคมก็ได้จริงๆอ่ะเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ มันไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนจริงๆครับ อยากให้ทุกคนลองไปดูจริงๆครับ แล้วมาบอกผมหน่อยว่าควรหักคะแนนตรงไหน เพราะมันไม่มีเลยเรื่องนี้ หนังเข้าฉาย ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์กับเรื่องเสือ โฟร์ Tigers ใครที่ไปดูมาแล้วก็พิมพ์มาบอกคนที่ยังไม่ไปดูด้วยนะว่าสนุกไหม